ฝาดเมื่อกี้ สวัสดีจ้า คุณสาวสาว สาวสาวๆพาเข้าป่าจ้า มื้อนี้มาตักบลูเบอร์รี่กับเพิ่นจ้า พี่เพิ่นพามา มาเด้อจ้า อันบลูเบอร์รี่ก็ตักข้างถนนนี่แหละจ้า แต่ว่ามันฮอยเก่าเพิ่นกิน เพิ่นตักเนาะ เฮาก็ค่อยๆตักไปจ้า หน่วยใหญ่อยู่ หน่วยใหญ่ ถือว่ามาเที่ยวนำจ้า มาเที่ยวนำ หน่วยใหญ่ หวานแซ่บอร่อย <laughs> ดกจ้า ดก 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 ดก
ป้าย่าโชคดีอยู่จ้า ตรงที่อยู่นะจ้า เมืองที่อยู่นี่ มีครบทุกเบอร์รี่จ้าพี่น้อง
กินข้าวเต้ มา มา
สิเข้าป่ายามใดก็ขับไปบ่ไกลจ้า แต่ว่าผู้เพิ่นฮู้จักป่าเพิ่นก็ไปหม่องที่เพิ่นฮู้จักดกๆนั่นแหละจ้า เฮาก็ตักอยู่นี่แหละเนาะจ้า ไปกันกับพี่คนไทยสามคนอย่างที่บอกเนาะจ้า กะเมื่อยก็พากันเอิ้นหากันจ้าพี่น้อง แยกย้ายกันตักเด้อจ้า ต่างคนต่างตักจ้า ผู้ใดไปพ้อหม่องหมานแน่ก็เงียบตักโลดจ้า แต่ว่าพี่เพิ่นก็ใจดีเอิ้นกันเด้อจ้าพี่น้อง เอิ้นกันมาตักพี้เด้อ อีหยังจั่งซี้จ้า คนเฮาก็เกรงใจเนาะ พอคนเอิ้นแล้วก็บ่ไปเด้จ้า เพิ่นพ้อเนาะก็สิไปตักนำกันจั่งใด
มันมองไม่เห็นเนาะ มันม่วงไปหมดจ้า
เพราะว่าหม่องเฮาก็พอตักอยู่จ้า ก็ดกพอตักอยู่เด้
ดูวิวจ้า สวยงาม
พ้อหม่องดกป้าย่าก็อยากถ่ายให้เบิ่งจ้า ก็เลยตั้งกล้องตั้งหยังนิดนึงจ้า แต่ก็เหลียวบ่เห็นหมากมันเนาะ เดี๋ยวต้องพยายามหัดฝึกถ่ายคลิปตักบลูเบอร์รี่ให้เบิ่งจ้า
เบิ่งทั่วนี่จ้ะ บ่เห็นเนาะจ้ะ นี่ หูบเอาเสียจ้า เขาเดียวก็เต็ม หูบเป็นกับเขาเดียวก็เต็มถาดจ้า เต็มมันแนวตักนี่
ถามว่าตักบักดำนี่เด้อจ้า บลูเบอร์รี่เนี่ย ฮอดเดือนใด พู้นฮอดจนกว่าเขาจะบ่รับซื้อจ้ะพี่น้อง ป้าย่ากะตักมื้อหนึ่งก็ได้สี่ห้าถังจ้า มันบ่ได้จบแค่นี้เด้จ้า มันต้องไปคัดนำจ้า ถามว่าทำไมเขาถึงให้ราคาสูง เพราะเฮาต้องมานั่งคัดเด้อพี่น้อง เด็ดขวัญเด็ดหยังอะไรที่มันเสียก็เอาออกจ้า เขาก็เลยให้ราคาดีจ้า